ถ่ายถ่ายมุมกว้างมุมอะไรให้มันเห็นรถเห็นเส้นทางเราเป็นอะไรกันทั้งสองคนเป็นแฟนครับเป็นแฟนกันใช่ไหมครับ เรามาที่นี่มาทําอะไรมาเอาอันนี้มาใช่ไหมที่เรามาวางไว้ตรงป้ายนี่นะครับอันนี้คือป้ายเอ่อป้าชที่สุกทางเห็นทางหลวงแผ่นดินครับวนถนนเส้นหลานรายประคำคนะครับยาน,นี้อยู่ในกระเป๋านี่นะเดี๋ยวแกะดูต่อหน้าเรานะครับเราไปรับมาจากที่ไหนีน้ำามินครับน้ำอมินน้ำมินที่ไหนจีงเทนใช่ไหมใช่ครับจำนวนเท่าไหร่ที่เรารับมาคือผมไม่ได้แกะดูครับเต็มนะครับสามปีติดที่ไหนครับ อยู่ที่นางรองนะอยู่ที่นางรองนะคนโทษมานานยังครับคนโทษตอนปี62ครับคนโทษเรเนี่ยเดินเขาไปทำเงินไม่พอแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนรู้รึไหมรู้ครับเขาบอกว่าอยู่ลาวอยู่ลาวครับลาวกดายขุดกับหินมาหรือประมาณเอ่อเี้ยสามหมื่นหกพันเมตรรถได้ไหมครับ hello but... No. Okay.